คำรณพารวยด้วยเกษตร ตอนตักบาตรเทโวที่ทำรงไว้ซึ่ง3สถาบันหลักของชาติ วัดนามะตูมอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีสืบสานประเพณีสำคัญของพุทธศาสนาด้วยการจัดงานตักบาตรเทโวข้าวต้มหางลูกโยนขึ้นมา ในช่วงวันออกพรรษาที่ผ่านมาแต่ละปีแต่ละปีที่มีการคัดสรร ฝีไม้ลายมือว่าทำการบริโภคการทำขนมข้าวต้มลูกโยนมาเนี่ย มันมีพัฒนาการไปอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ทำให้ แต่ละคนเน้นความสวยความสะอาดและความอร่อยมากขึ้นค่ะ
สูตรของเรายังไงฮะที่ได้ความอร่อยไปเนี่ย
ก็คือก็จะมีมะพร้าวมีข้าวเหนียวน้ำตาลเกลือ
ครับ
ต้องผัดแล้วเราก็ต้องชิมก่อนว่าให้รสชาติอร่อยแล้วก็ค่อยเอามาห่อ
ก็คงต้องเรียนถามท่านเจ้าวาดวัดนามะตูมอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับว่าการสืบสานประเพณีโดยเฉพาะ สถาบันศาสนา สถาบันชาติ และสถาบันพระมหากษัตริย์ณวันนี้นะครับทางวัดมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าถือว่าวัดเป็นศูนย์รวมใจ นะครับอยากให้พระอาจารย์ได้ กล่าวหรือว่าเทศตรงนี้นะครับให้กับพี่น้องได้ กินใจกันนิดนะฮะว่าเราควรจะนึกถึง3สถาบันหลักนี้อย่างไรชาติศาสนาและก็พระมหากษัตริย์ครับอาจารย์ครับ
ในวันนี้ ก็เป็นวัน เทโวโรหณะ วันพระเจ้าเปิดโลก หรือที่ชาวบ้าน เรียกกันว่าเป็นวัน ออกพรรษา ซึ่งในวันออกพรรษานั้นขนบธรรมเนียมประเพณี ของชาวพุทธเรา ซึ่งได้ปฏิบัติสืบๆกันมา ก็คือจัดให้มีการตักบาตรข้าวต้มหาง จัดให้มีการตักบาตรข้าวต้มหาง แล้วก็ ทางวัดนามะตูมเราในปีนี้ ก็ได้จัดตามประเพณีนั้น แล้วก็อีกหลายๆวัดด้วยกัน ก็ทางวัดนามะตูมของเราได้จัดให้มีการประกวดข้าวต้มลูกโยน แล้วก็มีการตักบาตรข้าวต้มลูกโยน อันนี้นอกจากได้เป็นการสืบสานประเพณีของชาวพุทธเรา ที่ได้กระทำสืบกันมาแล้ว การจัดงานบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ ก็ยังได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ได้เสด็จสู่สวรรคาลัย ซึ่ง ในปีนี้ก็นับว่าหัวใจของ ชาวไทยเรานั้นแตกสลาย ได้สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั้น ได้เสด็จสวรรคต ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคตนั้นก็ทำให้ หัวใจของชาวไทยเราแตกสลาย
3สถาบันหลักของชาติประกอบด้วยสถาบันชาติสถาบันศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์นี่ละคือหลักค้ำให้เมืองไทยของเรายืนเด่นเป็นสง่าอยู่บนเวทีโลกได้
เพราะว่าสถาบันของพระมหากษัตริย์ หรือว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น เปรียบเสมือนกับเป็นร่มโพ ร่มไทร เนี่ยที่มีสาขากิ่งก้านใหญ่โต ปกคลุมประเทศชาติ ปกคลุมพระศาสนา ปกคลุมของปวงชนชาวไทยทั้งหลายให้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา ซึ่งการเสด็จสู่สวรรคต ของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้ จึงทำให้ประเทศไทยของเรานั้นได้รับการสูญเสียในครั้งยิ่งใหญ่ ประชาชนชาวไทยก็หัวใจแตกสลายเพราะตลอดพระชนชีพของพระองค์นั้นพระองค์ได้ประกอบพระราชกรณียกิจ เพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนของพระองค์ตลอดมา ฉะนั้นด้วยการที่พระองค์ได้ประกอบ พระราชกรณียกิจที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อประชาชนของพระองค์นั่นเองทำให้ พวกเราชาวไทยนั้นมีความรัก มีความเทิดทูนสถาบันของพระมหากษัตริย์ และ พระองค์นั้นอยู่ในดวงใจของชาวไทย ตลอดมา นั้นถึงแม้ว่าพระองค์จะเสด็จสวรรคตไปแล้ว แต่ความดีหรือพระราชกรณียกิจที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทำไว้ให้กับประเทศชาติ ได้ทำความดีไว้ให้แก่ปวงชนชาวไทยนั้นก็จะสถิตมั่นอยู่ใน ดวงใจของชาวไทยชั่วนิรันดร์กาลตลอดไป
สาธุ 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 สรุปว่าถ้า3สถาบันหลักของเรามั่นคง ประเทศไทยของเราก็จะเข้มแข็งและยืนยาวสืบไป คำรณหว่างหวังศรีพารวยด้วยเกษตรและเรื่องความมั่นคงของชาติอันเป็นที่รักของคนไทยทุกคน